โยฮันบทที่ 21 ข้อ 1 ถึงข้อ 14 พร้อมคำอธิบาย โยฮันบทที่ 21 โครงร่างวงเล็บ 4 ร่วมเคลื่อนไหวและดำเนินชีวิตกับผู้เชื่อ บทที่ 21 ข้อ 1 ถึงข้อ 14 โยฮันบทที่ 21 ข้อ 1 ภายหลังเหตุการณ์เหล่านี้พระเยซูได้ทรงปรากฏแก่เหล่าสาวกอีกที่ทะเลติเบเรียดังต่อไปนี้ โยฮันบทที่ 21 ข้อ 1 คำอธิบาย 1 พอมาถึงตอนท้ายของบทที่ 20 องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ได้เสด็จกลับมาในฐานะที่ทรงเป็นพระวิญญาณนั้น คือกลายเป็นพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณ ในวงเล็บ The Pneumatic Christ เพื่อจะสถิตอยู่กับเหล่าสาวกเป็นทุกสิ่งของพวกเขา ดังนั้นเมื่อถึงตรงนี้ก็สามารถกล่าวได้ว่ากิตติคุณโยฮันได้จบลงแล้วในวงเล็บบทที่ 20 ข้อ 30 ถึงข้อ 31 แต่ว่าสาวกจะหาเลี้ยงชีพกันอย่างไร เขาเหล่านั้นควรจะทำอย่างไรจึงจะสำเร็จการมอบหมายขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ เขาควรจะติดตามพระองค์หลังจากที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นแล้วอย่างไร อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร ดังนั้นจึงต้องเพิ่มอีกบทหนึ่งเข้ามาเพื่อจัดการกับปัญหาเหล่านี้ โยฮันบทที่ 21 ข้อ 1 คำอธิบาย 2 สิ่งนี้พิสูจน์ว่าการที่องค์พระผู้เป็นเจ้ามาหาสาวกในบทที่ 20 ข้อ 26 นั้น แท้จริงแล้วเป็นการปรากฏตัวออกมาให้เห็นต่างหาก เพราะในที่นี้ได้กล่าวว่าพระองค์ได้ทรงปรากฏแก่เหล่าสาวกอีก พระองค์ทรงฝึกฝนพวกเขาอีกครั้งหนึ่งให้เคยชินกับการสถิตอยู่ที่มองไม่เห็นของพระองค์ นี่ไม่ใช่การมาของพระองค์ แต่เป็นการปรากฏตัวออกมาของพระองค์ ไม่ว่าพวกเขาจะรู้สึกถึงการสถิตอยู่ของพระองค์หรือไม่ พระองค์ก็อยู่ด้วยกันกับเขาตลอดเวลา เนื่องจากความอ่อนแอของเขา ในบางครั้ง พระองค์ก็ต้องสำแดงการสถิตอยู่ของพระองค์ให้เห็นแจ้ง เพื่อเพิ่มกำลังความเชื่อของเขาที่มีต่อพระองค์ โยฮันบทที่ 21 ข้อ 2 ซีโมนเปโตร โทมาที่เรียกว่าดิดุโม นาธานเอลชาวบ้านคานามณฑลคาลิลาย บุตรทั้งสองของเซเบดาย และสาวกอีกสองคนได้อยู่พร้อมกัน โยฮันบทที่ 21 ข้อ 2 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่าดิดุโม หมายถึงลูกฝาแฝด โยฮันบทที่ 21 ข้อ 3 ซีโมนเปโตรบอกพวกเขาว่าเราจะไปจับปลา พวกเขาจึงว่าพวกเราจะไปกับท่านด้วย เขาทั้งหลายจึงพากันลงเรือไป และในคืนวันนั้น เขาไม่ได้ปลาเลย โยฮันบทที่ 21 ข้อ 3 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่าจับปลา ต้องเป็นเพราะการทดลองแห่งความจำเป็นในการดำเนินชีวิต เปโตรจึงถดถอยไปจากการทรงเรียกขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในเล็บโยฮันบทที่ 4 ข้อ 19 ถึงข้อ 20 ลูกาบทที่ 5 ข้อ 3 ถึงข้อ 11 แล้วหันกลับไปหาอาชีพเดิมของเขาอีก โยฮันบทที่ 21 ข้อ 3 คำอธิบาย 2 อธิบายข้อความไม่ได้ปลาเลย เปโตรและลูกชายทั้งสองคนของเซเบดายในเล็บโยฮันและยาโกโบ มีอาชีพเป็นชาวประมง ทะเลติเบเรียก็เป็นทะเลกว้างใหญ่และมีปลามาก และเวลากลางคืนก็เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการจับปลา แต่ตลอดทั้งคืนนั้นเขาจับอะไรไม่ได้เลย นี่ถือเป็นการอัศจรรย์ นี่ต้องเป็นเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งให้ปลาทั้งหมดออกไปห่างจากอวนของพวกเขาอย่างแน่นอน โยฮันบทที่ 21 ข้อ 4 ครั้นใกล้รุ่งเช้าพระเยซูทรงยืนอยู่ที่ฝั่ง แต่เหล่าสาวกไม่รู้ว่าเป็นพระเยซู ข้อ 5 พระเยซูจึงตรัสแก่พวกเขาว่า ลูกเล็กๆเอ๋ย พวกท่านมีปลากินบ้างหรือเปล่า เขาทูลตอบว่าไม่มี โยฮันบทที่ 21 ข้อ 5 คำอธิบาย 1 ในภาษากรีกไม่มีคำว่าปลา แต่ภาษากรีกในที่นี้หมายถึงบางสิ่ง ซึ่งเตรียมไว้เรียบร้อยและสามารถกินได้แล้ว ดังนั้นจึงมีนัยยะถึงคำว่าปลาแฝงอยู่ โยฮันบทที่ 21 ข้อ 5 คำอธิบาย 1 เมื่อเหล่าสาวกอยู่ในฐานะที่ถูกต้อง ดังที่ได้บันทึกในลูกาบทที่ 24 ข้อ 41 ถึงข้อ 43 แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในบ้าน เขาก็มีปลากิน แล้วก็ยังมีเหลือพอที่จะยื่นให้องค์พระผู้เป็นเจ้ากินด้วย แต่ในที่นี่เขาอยู่ในสภาพการที่ท้อถอย ดังนั้นถึงแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในทะเล และได้จับปลามาตลอดทั้งคืน ก็ยังไม่มีปลาให้กินแม้แต่ตัวเดียว ลูกาบทที่ 21 ข้อ 6 พระองค์จึงตรัสแก่เขาทั้งหลายว่าจงทอดอวนลงข้างขวาเรือเถิด แล้วจะได้ปลา เขาจึงทอดอวนลงและได้ปลาเป็นอันมาก จนลากอวนขึ้นไม่ได้ โยฮันบทที่ 21 ข้อ 6 คำอธิบาย 1 ตอนรุ่งเช้าในเล็บข้อ 4 ไม่ใช่เวลาที่ดีในการจับปลา แต่พวกเขาได้ทอดอวนลงตามคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงได้ปลาติดอวนเป็นอันมาก นี่เป็นการอัศจรรย์อย่างแน่นอน นี่ต้องเป็นเวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้สั่งให้ปลาเข้าไปในอวนของเขาอย่างแน่นอน ในลูกาบทที่ 5 ข้อ 3 ถึงข้อ 11 องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ใช้การอัศจรรย์ของการจับปลามาเรียกเปโตร และในที่นี้องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ได้ใช้การอัศจรรย์ของการจับปลามาฟื้นฟูเปโตรไปสู่การทรงเรียกของพระองค์อีก พระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเสมอต้นเสมอปลาย โยฮันบทที่ 21 ข้อ 7 สาวกคนนั้นที่พระเยซูทรงรักจึงบอกเปโตรว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเปโตรได้ยินว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจึงหยิบเสื้อชั้นนอกมาสวม เพราะตัวเปล่าอยู่ แล้วกระโดดลงทะเล โยฮันบทที่ 21 ข้อ 7 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่าตัวเปล่า หรือใส่เพียงเสื้อชั้นใน โยฮันบทที่ 21 ข้อ 8 แต่สาวกอื่นๆนั้นนั่งเรือเล็กมาและลากอวนที่ติดปลานั้นมาด้วย เพราะอยู่ไม่ไกลจากฝั่งนัก ประมาณ 200 ศอกเท่านั้น โยฮันบทที่ 21 ข้อ 8 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่า 200 ศอก ประมาณ 100 เมตร โยฮันบทที่ 21 ข้อ 9 เมื่อพวกเขาขึ้นบนฝั่งแล้วก็เห็นถ่านติดไฟอยู่ มีปลาวางอยู่ข้างบน และมีขนมปังด้วย โยฮันบทที่ 21 ข้อ 9 คำอธิบาย 1 ในที่นี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงฝึกฝนเปโตรให้เชื่อและพึ่งพระองค์ในการดำเนินชีวิต เปโตรและเพื่อนสาวกของเขาจับปลาตลอดทั้งคืน แต่ก็ไม่ได้ปลาเลย ต่อมาเขาได้ทอดอวนลงตามคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ได้ปลามาเป็นจำนวนมาก ถึงแม้จะไม่มีปลาเหล่านี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ยังสามารถจัดเตรียมปลาไว้ให้เขาบนฝั่งที่ไม่มีปลานั้น และยังได้จัดเตรียมขนมปังอีกด้วย นี่ก็เป็นการอัศจรรย์อีกประการหนึ่ง ด้วยเหตุนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงได้ฝึกฝนพวกเขาให้รู้ว่า หากไม่มีการนำพาขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว แม้พวกเขาจะไปยังทะเลที่มีปลามากในเวลากลางคืน อันเป็นเวลาที่เหมาะในการจับปลา ก็ยังจับปลาไม่ได้อยู่ดี แต่หากมีการนำพาขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว แม้จะอยู่บนฝั่งที่ไม่มีปลา องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ยังสามารถประทานปลาให้แก่เขาได้ แม้เขาจะจับปลาได้มากมายตามคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่พระองค์กลับไม่ใช้ปลาเหล่านี้มาเลี้ยงดูเขา นี่เป็นบทเรียนที่แท้จริงสำหรับเปโตร ในการดำเนินชีวิตของเขา เขาควรจะต้องเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงบันดาลสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้น หนึ่งเล็บโรมบทที่ 4 ข้อ 17 โยฮันบทที่ 21 ข้อ 10 พระเยซูตรัสแก่เขาทั้งหลายว่า จงเอาปลาที่เพิ่งจับได้มาบ้าง ข้อ 11 ซิโมนเปโตรจึงลงไปลากอวนขึ้นฝั่ง อวนติดปลาใหญ่เต็มมี 153 ตัว แม้จะมากอย่างนั้นอวนก็มิได้ขาด ข้อ 12 พระเยซูตรัสแก่เขาทั้งหลายว่า เชิญมารับประทานอาหารเช้าเถิด ในหมู่สาวกไม่มีใครกล้าถามพระองค์ว่าท่านเป็นผู้ใด เพราะรู้อยู่ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า โยฮันบทที่ 21 ข้อ 12 คำอธิบาย 1 อธิบายข้อความเชิญมารับประทานอาหารเช้าเถิด นี่เป็นการบ่งชี้ถึงการเอาใจใส่ดูแลอันเต็มด้วยพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งมีต่อความต้องการของผู้ที่พระองค์ทรงเรียก โยฮันบทที่ 21 ข้อ 13 พระเยซูทรงเข้ามาหยิบขนมปังแจกให้เขา และทรงหยิบปลาแจกให้เขาด้วย โยฮันบทที่ 21 ข้อ 13 คำอธิบาย 1 ในการหล่อเลี้ยงขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ขนมปังเป็นตัวแทนถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน ส่วนปลาเป็นตัวแทนถึงความอุดมสมบูรณ์ในทะเล โยฮันบทที่ 21 ข้อ 14 นี่เป็นครั้งที่ 3 ที่พระเยซูทรงปรากฏแก่เหล่าสาวกภาย